ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะที่กำลังรับชม การถ่ายทอดพิธีกรรมบวชเนกขัมที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย ให้ผู้ที่บวชก็ได้บุญเพิ่ม การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางจางหาย เงินทองก็คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อนให้มีแต่ความเจริญ บอกชื่อ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่ออัญชถาเทพยังดีค่ะหนูมาบวชเสริมบารมีบวชสี่วันค่ะ
อันต่อไปท่านผู้มีบุญท่านต่อไป
ประชารัฐสุขนาวีค่ะมาจากอำเภอวิเศษชัยชาญ
จังหวัดอ่างทอง
บวชเพื่อค่ะ บวชเพื่อเสริมบารมีแล้วก็บวชสามวันค่ะ
แล้ว สามวันนะท่านต่อไป อาจะช่วยจับไมค์ให้หน่อย
ค่ะ
ชื่ออะไรบอกดังๆ
มาสมคำทำนานค่ะคือจะมาบวช
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อำเภอวิเศษ
อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแล้วก็บวชเรื่องอะไร
เรื่องบวชตามของตัวเอง
สะสมบารมีนะ
ค่ะ
บวชกี่วันนะ
สามวัน
ท่านต่อไปจ้ะท่านผู้มีบุญท่านต่อไป
ฉันนาคำชำนาญค่ะมาจากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองมาบวชสามวันจุดประสงค์มาบวชเพื่อถวายให้หลวงพ่อและเจ้ากรรมนายเวรค่ะ
บวชกี่วัน
สามวันค่ะ
เอาท่านต่อไป
นางสาวรุจิวรรณ เกศสำราญค่ะ อยู่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โอมาไกล
บวชเพื่อเสริมบารมีค่ะ บวชสามวันค่ะ
เคยมาบวชไหม
ยังไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
แล้วใครแนะนำมา
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนเคยมาบวชเนี่ย เอาท่านต่อไปจ้ะ
ฉันนางสมจิตสบายพร มาบวช
ชื่ออะไรนะ
แก้บุญสมจิตสบายพร
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
มาบวชแก้บนบนบอกเราพอดีเมืองทอง ให้ลูกสาวให้เงินไปให้
ลูกสาวให้เงินนะ
ลูกสาวให้เงินลูกให้ลูก
เขาเขาเขาให้เยอะไหม
เขาให้ เท่าไหร่ไม่รู้
อ่า เหรอให้นับไม่ถ้วนเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่
จ้ะ
แล้วก็บวชกี่วันนะ
ค่ะบวชสามวันค่ะ
อ่า
อยู่กรุงเทพ
อยู่ที่บวชสามวัน
บวชค่ะ
สาธุท่านต่อไป
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ นางเสริมศรีตีอาจเป็นท้องมูลเจ้าค่ะ มาบวชให้สามีที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศล
ล่วงลับไปนานหรือยัง
ตายเมื่อสิบสิงหากันสิงหา หกเจ็ดค่ะ พอดีตอนนั้นอยู่แคนาดาไม่ดูใจสามีเลยค่ะ
เหรอ เออ
ก็เลย ทุกข์หนักเจ้าค่ะ
อยู่โรงพยาบาลเหรอ
เออ ลงไป
เป็นอะไรถึงเสีย
ไปตรวจเจอก็ขั้นสุดท้ายค่ะมะเร็งปอดขั้นสุดท้าย
มะเร็งปอดเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วก็
ตอนนั้นยังมาบวชด้วยเลยเจ้าค่ะ
แล้วไม่ได้ดูใจเลย
ไม่ได้ดูใจพอดีช่วงนั้นไปไปมาหาลูกสาวเจ้าค่ะ
อ๋อ
ก็เลย มาบวชให้เขาค่ะว่าจะมาบวชสองเดือนแต่ว่ามีภาระค่ะต้องเปิดร้านเสริมสวย
นึกถึง มาก็ดีนะ
อยู่นานไม่ได้ต้องทำงานค่ะ
แล้วตอนนี้ แขกเยอะไหม
ก็ดีก็ค่ะ
ร้านเสริมสวยดีนะ เอ่อ
ก็เลยมาบวชให้เก้าวันก่อนเจ้าค่ะแล้วค่อยทยอยบวชเอาเจ้าค่ะ
บวชบวช เอ่อบวชให้สามีที่เสียไปแล้ว
เจ้าค่ะแล้วก็อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่
บวชกี่วันแล้วคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เจ้าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เสียแล้วเนี่ย
เสียไปแล้วค่ะ
ก็บวชกี่วันตั้งใจบวชกี่วัน
เก้าวันเจ้าค่ะแต่ว่าจะไปอยู่ถึงสิบห้าวันเจ้าค่ะ
โอ้ดีมากแล้วก็ ลูกค้า
ลูกค้าก็รออยู่เจ้าค่ะ
เออลูกค้าลูกค้ารอรออยู่นะ เอาท่านต่อไปจ้ะ
ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเจ้าค่ะ
อ่าอ่า อนุโมทนาสาธุ
สวัสดีเจ้าค่ะชื่อสิริพิรวลจุลศักดิ์ค่ะมาจากเอ่อกรุงเทพมาบวชสองวันค่ะเสริมบารมี
เคยมาบวชไหม
เคยค่ะ
อาท่านต่อไปจ้ะ
นางสาวกนกอ่อนโพฝันค่ะ มาบวชเสริมบารมีเก้าวันค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่สายทองค่ะ
อำเภอป่าโมกเหรอ
ใช่ค่ะหนูลูก
อำเภอจังหวัดอ่างทอง
ค่ะหนูลูกแม่พงชุบโพฝันค่ะ
อ๋อแล้วบวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีค่ะ
กี่วัน
เก้าวันค่ะ
อาท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อไพจิตรบุตรดางามค่ะ บวชเสริมบารมีสองวันค่ะ มาจากอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีค่ะ
อาท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อนิสาใจเย็นค่ะ มาจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาบวชเสริมบารมีสองวันค่ะ
อาท่านต่อไป
ชื่อบุญมีใจเย็นค่ะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ บวชเสริมบารมีค่ะ
ให้ไปใกล้ปากนะชื่ออะไรนะ
บุญมีใจเย็นค่ะ
คุณมีใจเย็นอยู่
มาบวช
จังหวัด อะไร
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วบวชเรื่องอะไรนะ
มาบวชเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
สองวันค่ะ
อาท่านต่อไป
ชื่ออัชราดลแก้ว มาจากสุพรรณค่ะมามาเสริมบารมีค่ะ มาบวชหนึ่งวัน
อาท่านต่อไป
ชื่อวันดีปัญญาพรค่ะ มาจากสุพรรณหมู่บ้านดอนกาอู่ทองค่ะ มาบวชเสริมบารมีหนึ่งวัน
อาท่านต่อไป
ชื่อวิรพรดลแก้วค่ะ มาบวชหนึ่งวัน เสริมบารมีค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
สุพรรณบุรีค่ะ
อาท่านต่อไป
ครับ ชื่อจักรภพ รักงามครับ บวชเสริมบารมีวันเกิดครับ มาบวชสองวันครับ มาจากจังหวัดลพบุรีครับ
ท่านต่อไป
ลูกชาย
พูดได้ไหม พูดหน่อยสิหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชายชุติเทพ รักงามครับ
กี่ขวบเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
บวชเรื่องอะไร
วันเกิดป่าป๊าครับ
มา มาบวชกะอะไรนะ
วันเกิดพ่อครับ
อ๋อบวชวันเกิดบอกโอ้ เออโลกแก้วเลยนะดีมากขออนุโมทนา อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ